เคยมี collector คนหนึ่งพูดว่าเขาซื้องานอ่ะเขาอยากเห็น attitude ของศิลปินด้วย เพราะว่าถ้าคุณวาดรูปสวยแต่แบบทัศนคติคุณแบบใช้คำว่าไม่ถูกใจฉันละกัน เขาก็อาจจะแบบ fade ออกไปอะไรอย่างเงี้ย การที่เวลาเรารู้จักคนที่อยู่ในหลากหลายอาชีพอะมันทำให้เราอะเปิดโอกาสตัวเราเองด้วยว่าจริงๆแล้วสิ่งที่คุณทำอยู่ถูกหรือยังชอบหรือเปล่าหรือไปได้ไกลกว่านี้ไหมอะไรเงี้ย
อืม
ซึ่งมันไม่ต้องให้คนอื่นมาแอดไว้เรานะ เราจะรู้เองว่าเฮ้ยฉันเห็นช่องทางแล้วอย่างเงี้ยจะแบบตาวาวๆก็ฉันเห็นช่องทางอะไรอย่างเงี้ย
ตาเป็นประกายขึ้นมา
ใช่ มันจะมีบางชิ้นที่แสบสุดคือรักแล้วไม่อยากขาย
อ่า
คือแบบไม่ตั้งราคา สุดท้ายน้องในคอมมูบอกว่าตั้งแพงๆไปเลยยังไงมันก็ไม่มีคนซื้อ ถ้าคนที่ซื้อแปลว่าเขาเห็นค่างานเรา แล้วก็แบบคือหูยาวอ่ะเป็นเด็กที่เกิดจากจินตนาการวัยเด็กเราใช่ปะเพราะฉะนั้นคือเขาก็จะมีสิทธิ์ที่จะมีเพื่อนในจินตนาการของเขาเหมือนกัน
อ่า
ถ้าเอาย้อนไป 2009 เนี่ย หูยาวเขาจะมีแก๊งเพื่อนเขาอยู่
อืม
ก็ค่อยๆเปิดออกมาทีละนิดทีละนิดบางภาพจะเริ่มมีโผล่ออกมาแล้วเป็นตุ๊ก